สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเทศบาลนครนนทบุรีมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไปชมกันเลยค่ะ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณจัดการประชุมคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ เทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณพศ 2567 ครั้งที่ 1 โดยมีนายพงษ์ชัยเกาะหมากรองนายกเทศมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ เป็นประธาน ซึ่งมีวาระที่สำคัญอาทิ รับทราบผลการดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาศูนย์ข้อมูลข่าวสาร ประจำปีงบประมาณพศ 2567 ในรอบ 6 เดือน เมื่อวันที่ 18 เมษายน ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี และนางสาวพิมพันธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 2 หลังคาเรือน เหตุเกิดเมื่อวันที่ 14 และ 17 เมษายน ณ คอนโดรีเจนต์ซอยติวานนท์ 4 ตำบลตลาดขวัญ และบ้านเลขที่ 35/141 ถนนเรวดี ตำบลตลาดขวัญ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันสถาปนาศาลยุติธรรม ประจำปี 2567 ครบรอบ 142 ปี โดยมีดรสมบัติพฤทธิพงศภัคผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 19 เมษายน ณ บริเวณหน้าอาคารศาลจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 19 เมษายน นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมกันรับมอบเครื่องปรับปรุงคุณภาพน้ำ เพื่อช่วยในการบำบัดน้ำเน่าเสียในคูคลอง ให้กลับมามีคุณภาพน้ำที่ดี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยนำไปติดตั้งภายในคลองวัดบัวขวัญ และคลองมะขามโพง เทศบาลนครนนทบุรีขอขอบคุณศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน และบริษัทไนแอปเปิลจำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัดบางกอกเกาลูน ที่ให้ความสำคัญและร่วมรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาคูคลองในพื้นที่ พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องในชุมชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน กองการแพทย์จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามโครงการธนาคารเวลาจิตอาสานครนนท์ส่งเสริมสุขภาพที่ดีของผู้ให้และผู้รับประจำปีงบประมาณพศ 2567 ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน และจิตอาสาของเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน 50 ราย เพื่อให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับการดูแลและการออกกำลังกายในผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง อาทิ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยบนเตียง การพาผู้ป่วยนั่ง ยืน เดิน และการออกกำลังกายในผู้สูงอายุที่เหมาะสม โดยมีนางสาวพิมพันธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 19 เมษายน ณ ชั้น 4 อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดงานอสมสงกรานต์บานฉ่ำ 2567 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 20 เมษายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีแก่อสม ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ภายในงานมีการมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่อสม ที่ปฏิบัติงานครบ 30 ปีจำนวน 17 คน และร่วมแสดงความยินดีแก่นางสมศรีแก้วแสงเอก อสมดีเยี่ยมอย่างยิ่งที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์คุณาภรณ์ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสาวพิมพันธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล และนายนิยมประสงค์ชัยกุล อดีตรองนายกเทศมนตรี ร่วมกิจกรรมตามโครงการ อบรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน เขตเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณ 2567 ของชมรมผู้สูงอายุชุมชน ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ซึ่งมีกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในเทศกาลวันสงกรานต์และมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้ เรื่องการส่งเสริมสุขภาพ และการป้องกันตนเองจากโรคระบบทางเดินอาหาร ในช่วงฤดูร้อนสำหรับผู้สูงอายุ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เมษายน ณ ที่ทำการชมรม นางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องชุมชนตำบลสวนใหญ่ร่วมพิธี เมื่อวันที่ 23 เมษายน ณ วัดนครอินทร์ตำบลสวนใหญ่ เทศบาลนครนนทบุรีจัดงานวันเทศบาล ประจำปีพ.ศ. 2567 ซึ่งตรงกับวันที่ 24 เมษายนของทุกปี เพื่อให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการปกครองท้องถิ่นรูปแบบเทศบาล และเพื่อให้พนักงานเทศบาลเห็นความสำคัญของการให้บริการประชาชน ซึ่งเทศบาลนครนนทบุรีได้จัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ การบริการตรวจสุขภาพ การตรวจวัดสายตาประกอบแว่น ตัดผม ฉีดยาวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ฉีดยาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้า และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 24 เมษายน ณ บริเวณห้องโถงอาคาร 2 ชั้น 1 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการชุมชนคลองสวยน้ำใส ประจำปี 2567 เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชน ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูสภาพคูคลอง และปรับปรุงคุณภาพน้ำในคูคลองอย่างเหมาะสม และเทศบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ ซึ่งใช้ในการตัดสินการประกวดชุมชนคลองสวยน้ำใส ให้เหมาะกับแนวทางในการดูแลรักษาคูคลองในแต่ละชุมชนที่มีความแตกต่างทางด้านกายภาพของคลอง และขนาดพื้นที่ ซึ่งทำให้เทศบาลนครนนทบุรี มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม และการอบรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดี จากชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีทั้ง 50 ชุมชน เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 25 เมษายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรี ร่วมพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 25 เมษายน ณ วัดนครอินทร์ ตำบลสวนใหญ่ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มศักยภาพเครือข่ายต้นกล้าชุมชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ประจำปี 2567 เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนมีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่าย การติดตามและเฝ้าระวัง โดยมีการอบรมให้ความรู้ในหัวข้อ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กระทบต่อชุมชน และบทบาทเครือข่ายต้นกล้าชุมชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อม การอบรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากตัวแทน คณะกรรมการชุมชนและเยาวชนจำนวน 20 แห่ง รวม 150 คน โดยมีนางสาวพิมพันธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 26 เมษายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 กองสวัสดิการสังคมจัดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองในเขตเทศบาลนครนนทบุรี เพื่อส่งเสริมให้คณะกรรมการกองทุนมีความรู้ความเข้าใจ ในหลักการดำเนินงาน และขั้นตอนการบริหารเงินกองทุนอย่างถูกต้อง ส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจขั้นพื้นฐาน สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้จากการบริหารจัดการเงินกองทุน ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 26 เมษายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 กองยุทธศาสตร์และงบประมาณจัดการประชุมคณะกรรมการสนับสนุน การจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรีครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ซึ่งมีวาระที่สำคัญอาทิ เรื่องพิจารณาจัดทำร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2567 ถึง 2570 เพิ่มเติมฉบับที่ 4 โดยมีนายมาชัยไพศาลธนสมบัติปลัดเทศบาลเป็นประธาน เมื่อวันที่ 26 เมษายน ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 เทศบาลนครนนทบุรี จัดโครงการถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี สะอาดดี สะดวกดี ปลอดภัยดี สิ่งแวดล้อมดี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเทศบาลนครนนทบุรีได้จัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ การตัดแต่งกิ่งไม้ ต้นไม้ การจัดเก็บป้ายโฆษณาที่ไม่ได้รับอนุญาต เก็บขยะ ฉีดล้างทำความสะอาดถนน ทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่เป็นต้น โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 28 เมษายน ณ บริเวณถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี ใกล้วัดธินกรนิมิตร นายอภิวัฒน์เพชรเรืองพร้อมด้วยนายพงษ์ชัยเกาะหมากรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำคลองบางตลาดใต้ทางด่วน ครั้งที่ 2 เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนริมคลองบางตลาด และพื้นที่ใกล้เคียง เช่น หมู่บ้านประชานิเวศ 2 ระยะ 3 หมู่บ้านประชานิเวศ 3 หมู่บ้านประชาชื่นเป็นต้น เมื่อวันที่ 28 เมษายน ณ ศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรี นายสราวุธธรรมแสงรองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครั้งที่ 4 โดยมีนายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 28 เมษายน ณ วัดราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ 29 เมษายน ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักช่างดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง และดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดใหม่ ในพื้นที่ต่างๆ ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี รวมถึงดำเนินการซ่อมแซมป้ายซอย บริเวณซอยสามัคคี 63 เพื่อความชัดเจน และอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจร ตามนโยบายของนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี ด้านคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการแก้ไขปัญหาไขมันอุดตัน ท่อรางระบายน้ำบริเวณอาคารเรือนไม้ โดยดำเนินการลอกท่อระบายน้ำตั้งแต่หน้าตลาดสดเทศบาล ถึงหอนาฬิกา บริเวณท่าน้ำนนทบุรี และจัดกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่ ด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน ณ สวน 72 พรรษา ชุมชนประชานิเวศ 3 ส่วน 2 เหนือ โดยมีนายปริญญาวงศ์สิริชัดชัย สมาชิกสภาเทศบาลเข้าร่วมกิจกรรม ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กเยาวชนชายหญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันพฤหัสที่ 25 เมษายน ณ โรงเรียนเทศบาล 1 เยี่ยมเกษสุวรรณ ประเภททีมหญิงชิงชนะเลิศ เทศบาลนครนนทบุรีพบกับโรงเรียนสุรนารีวิทยา ผลปรากฏว่าทีมเทศบาลนครนนทบุรีเอาชนะไปได้ 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-18 25-13 และ 25-20 คว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 9 นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลประเภทบุคคลได้แก่ นักกีฬายอดเยี่ยม นางสาวจันทิมานรทัศน์ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม นายพรชัยผิวทองงาม และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.